ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ครูกวางค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักของครูกวางทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกันในห้องเรียนออนไลน์ครูกวาง ครูสารินีจูแวน ในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูกวางจะมาขึ้นในสระใหม่แล้วนะคะ สระอำนะคะ นักเรียนอยากจะเรียนรู้กันหรือยัง ถ้าอยากจะเรียนรู้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่คุณครูเตรียมไว้ให้กัน ว่ามันจะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้จักตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ข้อที่1นะคะ อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ 2. บอกความหมายของคำ และข้อความที่อ่าน 3. คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด 4. เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ 5. ตอบคำถามและเล่าเรื่องที่ฟังและดู ทั้งที่เป็นความรู้และความบันเทิง และ 6. เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ อันนี้คือตัวชี้วัดที่เราจะต้องรู้นะคะ เดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอเพลงสนุกๆเหมือนเคยนะคะ ที่เกี่ยวกับคำที่ผสมด้วยสระอำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ เรียนรู้ไปกับคลิปวิดีโอเพลงนี้นะคะ ให้นักเรียนดูว่าคำไหนที่ผสมด้วยสระอำ แล้วให้นักเรียนจดลงไปในสมุดของตัวเองนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
มาเถิดพวกเรามาช่วยคิดคำสระอำกำจำลำนำน้ำคำดำทำล้วนมีเสียงอำระบำระกำถ้อยคำอีกโรงรำก็มีเสียงอำเราจำคำมีสระอำสระอำ มาเถิดพวกเรามาช่วยคิดคำสระอำ กำจำลำนำน้ำคำดำทำล้วนมีเสียงอำระบำระกำถ้อยคำอีกโรงรำก็มีเสียงอำเราจำคำมีสระอำสระอำ
จบแล้วนะคะคลิปวิดีโอที่ครูนำมาให้นักเรียนดูสนุกไหมคะ นักเรียนจดลงไปในสมุดด้วยนะคะคำที่ประสมสระอำนะคะจากคลิปวิดีโอที่เราได้ดูกันนะคะ และเดี๋ยวเรามา ดูความรู้เกี่ยวกับเรื่องสระอำนี้นะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ค่ะสระอำเป็นสระเสียงสั้นนะคะเสียงสั้นๆนักเรียนลองพูดสิคะ อำ อำเสียงสั้นไหมคะเสียงสั้นนะคะคือสระเสียงสั้น วิธีการเขียนนั้นนะคะให้ลากเส้นตามลูกศรดังนี้นะคะที่ลูกศรชี้นี่นะคะอันนี้คือสระอำนะคะมันจะมีตัวเลขกำกับอยู่เห็นไหมคะ เขียนสระอำโดยให้นะคะเห็นไหมคะกลมๆเนี่ยจะอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะตัวกลมๆแล้วนะคะ และ สระอาเห็นสระอาไหมคะ อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้น ค่ะและบางคำนะคะมีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะนี่นะคะอย่างเช่นคำว่า คลำนะคะ คอลออำคลำนะคะคอลอนี่คือพยัญชนะต้นนะคะส่วนสระอำตามหลังมานะคะอ่านว่าคลำนะคะต่อไป คำสระอำเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะสระนี้จะไม่มีตัวสะกดนะคะเหมือนสระอื่นเนาะ ต่อไปเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูนะคะวิธีการเขียนสระอำนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองดูตามเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนกันนะคะว่าสระอำมันเขียนกันยังไงนะคะดูตามคลิปที่ครูเขียนเลยนะคะม้วนหัวนะคะ แล้วก็ลากลงเหมือนเราเขียนสระอาเลยค่ะ ดูอีกรอบหนึ่งนะคะม้วนหัว ค่ะ แล้วก็ ลากไปเหมือนสระอานะคะอันนี้เขาเรียกว่าสระอำค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกผสมคำสระอำที่มีหนึ่งพยางค์กันนะคะ คำแรก กำ อ่านว่ากอำกำ จำ อ่านว่าจออำจำ ดำ อ่านว่าดออำดำ ตำ อ่านว่าตออำตำ ปำ อ่านว่าปออำปำ ขำ อ่านว่าขออำขำ ฉำ อ่านว่าฉออำฉำ ถำ อ่านว่าถออำถำ ผำ อ่านว่าผอำผำ ฝำ อ่านว่าฝออำฝำ คำ อ่านว่าคออำคำ งำ อ่านว่างออำงำ ชำ อ่านว่าชออำชำ ซำ อ่านว่าซออำซำ นำ อ่านว่านออำนำ พำ อ่านว่าพออำพำ มำ อ่านว่ามออำมำ ยำ อ่านว่ายออำยำ รำ อ่านว่ารออำรำ ลำ อ่านว่าลออำลำ วำ อ่านว่าวออำวำ ค่ะ หมดแล้วนะคะ อ่านกันได้ไหมคะ ต่อไปนะ เรามาอ่านคำคล้องกันบ้างนะคะ ฝึกอ่านกันนะคะ ตาสีกะตาขำ ตาขำถือจำปี ส่วนตาสีมีจำปา ตาขำเดินเชื่องช้า ส่วนตาสามาพรุ่งนี้ กำมือถือเอามา ดอกจำปา ดอกจำปี ย่ำรุ่งวันพรุ่งนี้ ดอกจำปี ดอกจำปา ค่ะ นักเรียนไปฝึกอ่านกันนะคะ การบ้านแบบฝึกหัด ก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับสระที่เราเคยเรียนนะคะ ให้นักเรียนคัดนะคะ คัดลายมือ นักเรียนคัดให้สวยๆนะคะ ลายมือต้องสวยๆ แล้วจากนั้นก็ให้ฝึกอ่านนะคะ ค่ะ แล้วมีอีกใบงานหนึ่งแถมให้นะคะ ให้ไปฝึกแจกลูกสะกดคำนะคะ เนี่ยครูมีคำให้นะคะ ช่องแรกเป็นลำดับที่เป็นตัวเลขข้อของเขา แล้วก็ช่องที่2คือคำที่ครูกำหนดให้ แล้วก็ให้ นักเรียนนำคำที่ครูกำหนดให้เนี่ย ไปแยกนะคะ แยกใส่ในช่องตามที่เขากำหนดให้ ช่องนี้คือพยัญชนะใช่ไหมคะ ช่องนี้คือสระ ช่องนี้วรรณยุกต์ และก็ตัวสะกด นะคะ นักเรียนตัดไปเลย2ช่องสุดท้ายนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนใส่ตรงช่องพยัญชนะกับสระ เห็นไหมคะ พยัญชนะก็เอาใส่ที่พยัญชนะ สระก็เอาใส่ในช่องสระนะคะ ง่ายไหมคะ ทำลงไปในสมุดของตัวเอง แล้วก็ฝึกอ่านให้เยอะๆนะคะ และสุดท้ายแล้ว ฝากเรื่องเดิมดูแลสุขภาพนะคะ อย่าลืม สวมใส่แมสนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ เรื่องเดิมนี่แหละค่ะ เพราะว่าตอนนี้ โรคระบาดโควิด-19 ยังแพร่ระบาดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองดีๆ วันนี้ครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ